สวัสดีครับยินดีต้อนรับติดเตอร์ตัวเล็ก
เออสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง เออลินพันธ์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pertlab Channel นะ เสียงยังไม่สบายอยู่ แบบพูดไม่ชัดหรืออะไรขออภัยด้วยนะครับ เออแต่วันนี้จะมาแบบเร็วๆแล้วกันแล้วก็สั้นๆ เท่าที่จะทำได้นะ เพราะว่าเสียงผมก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ มันไม่ไหว นะฮะอ่ะวันนี้พูดเกี่ยวกับคลังคือมีเพื่อน ในคอมมูไม่ว่าจะเป็นเฟซหรือว่าใน YouTube หรือใน Discord คอมเมนต์กันมาเนาะ ว่าไอช่องที่ผมเคยคลิปที่ผมเคยลงลงไปอะทำไมคลังผมมีแถบแบบนี้เนาะ ผมก็เลย เอ๊ะหรือว่าเราควรทำคลิปแล้วผมก็เริ่มคิดว่าจริง ๆ แล้วคลังเนี่ยมันมี <coughs> ความหลากหลายของมันที่เราตั้งได้ แล้วหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่ทราบ หรือบางคนทราบบางเรื่องคนยังไม่ทราบบางเรื่อง ทั้งมือเก่ามือใหม่แบบบอกเลยว่าบางเรื่องมือเก่าก็ไม่รู้ นะครับ ว่าเฮ้ยมันทำแบบนี้หรือรู้แล้วอาจจะลืม เออ ประมาณนี้แล้วถ้าเกิดผมยังไม่ได้พูดตรงไหนหรือตกลงตกหล่นตรงไหนไปก็คอมเมนต์บอกผมด้วย ผมจะได้รู้ว่าอ๋อมันมีแบบนี้ด้วยแล้วถ้าเกิดมันมีเยอะๆเนี่ย รอบหน้าได้ทำคลิปมา มาบอกใหม่แล้วกันนะครับ เพราะว่าคลิปลงไปแล้วคงทำอัปเดตคลิปเดิมไม่ได้อยู่แล้วนะอ่ะมาเริ่ม อย่างแรกเลยคือเมนูเนี่ยคำถามเนี่ยเยอะมากเลย เมนูด้านข้างเปิดตรงไหน มันมีปุ่ม drop down ตรงนี้ครับ click to hide the tab list อย่างนี้ครับ แค่นี้เลย ปั๊บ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  ทีนี้ พอเปิดมาต้องดูตัวล็อกนี่ด้วยนะ ถ้าล็อกเปิดอยู่อ่ะ ให้คุณกดล็อกทีหนึ่งให้มันปิด นะครับ ตัวล็อกต้องปิดนะครับ ถ้าเกิดล็อกเปิดอยู่จะเป็นยังไง พอเรากดเปิดคลังปุ๊บมันปิดเลยครับ <laughs> คือมันไม่ล็อกไง คือมันแค่เปิดดูอ๋อจะไปคลังนี้ แปะกดแล้วปิดเลย นะครับ ก็กดล็อกไว้ด้วย เวลาจะไปคลังไหนจะได้ อ่าไปได้อย่างสะดวกสบายนะฮะ เพราะอยู่ด้านข้าง แต่ทีเนี้ยแถบมันมีจำกัดนะครับ ไม่ใช่ว่ายาวได้จนแบบสุดลูกหูลูกตา สุดท้ายถ้าเกิดคุณคลังเยอะมากๆ คุณก็ต้องรู้จักการสร้างโฟลเดอร์ครับ นี่ครับโฟลเดอร์ ผมมีสองโฟลเดอร์เนาะ ซึ่งการสร้างโฟลเดอร์เนี่ย เราแค่สร้างเราลากมาเลย store นี่คือผมไม่ขายไง ผมก็ตั้งทิ้งไว้ นะฮะอาจจะเห็นว่ามี gem เยอะๆอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีนึงว่าทำยังไงบ้าง อ่ะ ก็อย่างนี้ โฟลเดอร์เนี่ยเรากดที่ตัวตรงนี้ครับ create folder อยู่ขวาบนนะ ตรงกลางจอตอนนี้เนาะ แล้วก็ในในคลัง stat ซ้ายมือเนี่ย ขวาบนของคลัง stat นะ อยู่ข้างๆฟันเฟือง อยู่ข้างๆฟันเฟืองนะครับ โอ้ฟันเฟืองมีอะไรวะเนี่ย เออไม่เป็นไร คืออันนี้มันมี setting อันนี้ผมก็ไม่เคยมานั่งดูเนาะ แล้วก็ไม่เคยใช้ แต่คิดว่าไม่น่ามีประเด็นอะไร นะครับ คิดว่านะ ถ้าเกิดใครรู้ว่ามันใช้แล้วมันดียังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับ อ่ามาที่สร้างโฟลเดอร์นะครับ สร้างโฟลเดอร์ก็คือตัวนี้ create folder เนาะที่เป็นรูปเหมือนโฟลเดอร์ในคอมพิวเตอร์เราอะ Windows นะครับ กดปุ๊บมันก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ แล้วก็อ่า test test หนึ่ง test หนึ่ง มีเบอร์สองมาด้วย เพราะเรากดสร้างโฟลเดอร์ที่คลังเบอร์สอง คุณสามารถลากออกย้ายไปโฟลเดอร์อื่นได้แบบนี้ นะครับ พอลากออกไปหมดปุ๊บมันจะไม่เหลือคลัง นะครับ เห็นไหมมันพอมันไม่เหลือคลังมันก็เลยหายไปเลย เออ มันเป็นแบบนี้นะครับ เอามาอ่ะสมมุติว่าผมสร้างคลังให้กับพวก waystone แล้วกัน ผมตั้งว่า map map แบบนี้ เสร็จปุ๊บอ่ะ ถ้าเกี่ยวกับ map ผมจะไว้ในคลังนี้ ผมก็ลากเบอร์สี่เข้ามาปั๊บลากเบอร์ห้าเข้ามา แบบนี้ มันก็จะสั้นลง ก็จะคลัง map ก็จะอยู่ในนี้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้แล้วแต่คนใช้เนาะส่วนตัวผมไม่ได้ใช้ ผมก็จะเอาออกแบบนี้ปั๊บเอาออกหมดปุ๊บโฟลเดอร์หายประมาณนี้ แล้วโฟลเดอร์ใช้ทำอะไรล่ะ คืออย่างแรกเลยคือไอ้ตรงแถบด้านข้าง ถ้ามันเริ่มเลื้อยลงมาข้างล่างแล้วผมแนะนำให้คุณทำโฟลเดอร์นะ ไม่งั้นมันวุ่นวายในการมันลำบากในการใช้ เพราะว่าตอนแรกผมก็ไม่ได้ไม่ได้ทำโฟลเดอร์หรอก เพิ่งมาทำตอนซีซั่นสองเนี่ยไอ้ตอน POE สองนี่แหละ เพราะว่าคลังมันเริ่มล้นละ คือของ POE หนึ่งผมก็มีคลังเยอะแล้วไง พอมี POE สองผมก็เพิ่มอีกไง พอเพิ่มอีกมันก็ล้น ก็เลยต้อง ก็เลยต้องซื้อ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ก็เลยต้องเพิ่มโฟลเดอร์ โฟลเดอร์มาผมก็เป็นอ่ะคลังคัดแยกแล้วกัน คัดแยกของทั่วๆไปแบบไม่ใช่ของที่ผมจะ target อะไรมากมายนะครับ แล้วผมก็เริ่มปิ๊งไอเดียว่าเออหรือว่าเราทำคลังคัดแยก เออเฮ้ยคัดของระดับหนึ่งนะ มาอันนี้คือเตรียมย่อยคือครบสามอันผมไปย่อยอย่างเงี้ยครบครบสามอันผมก็จะไปเข้าเตา โอ้ผิดอัน อย่างนี้แล้วก็เตาหลอม เนี่ย ผมทำคลังอันนี้ไว้หน้าหนึ่ง เออ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ แล้วแต่เพื่อนๆส่วนถ้าเกิดผสมแบบผมย่อยมาแล้ว ผมจะใส่เข้าไปในนี้เลยไหมก็คงไม่ ผมก็จะเอาไปอยู่หน้าแรกครับ อันนี้คือหน้าที่ผมจะมานั่งเคลียร์อีกทีหนึ่งตอนว่างๆค่อยมานั่งเคลียร์ แล้วก็อันไหนที่ไม่ใช้ก็จะไปผสมเตาหมด มันจะเหลือมันจะเหลือสามอัน หรือไม่ถึงสามอันเสมอ แล้วผมก็ตั้งทั้งคลังเนี้ยที่ สิบเอ็ด excise ซึ่ง สิบห้า excise โทษครับ คือให้คุณตั้งใน price ที่คุณคิดว่าคุณอยากจะเสียเวลามาเทรดอะกับของที่คุณแบบจะเตรียมย่อยอยู่แล้ว อันนี้คือของเตรียมย่อยทั้งนั้นเลยนะ คือเตรียมย่อยหมดเลย แล้วถ้ามีคนทักมาซื้อผมก็ยินดีที่จะเทรดให้ ถ้าเกิดคุณไม่ใช่ เอ่อคนเรียกว่าไงดีวะ สิบห้า excise มันไม่ได้เยอะไง การรอเทรดบางทีเสียเวลาไปลงแบบได้เงินเยอะกว่านี้อีก แต่ว่า เออผมได้ถ้ามีคนทักมาผมผมให้แล้วกัน แต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช่แบบผมอะคุณแบบเอ้ย เรื่องเวลามันก็เป็นเงินเหมือนกัน ถ้าเกิดจะให้มานั่งเทรด สิบห้า excise ผมไม่ทำงั้นคุณก็ตั้งเลยครับ คุณอยากได้เท่าไหร่คุณตั้ง กับการที่จะเป็นค่าเสียเวลาที่คุณจะมาเทรดให้ เออ อันนี้คือครั้งที่เทคนิคที่ผมใช้แล้วกันเมื่อตั้งว่า สี่สิบ excise ก็ได้ ห้าสิบ excise ก็ได้ จะตั้งหนึ่ง ดี วาย ก็ได้นะ ไม่ผิดนะ เออ อยู่ที่ว่าจะมีคนเอาหรือเปล่า ถ้ามีคนเอาคุณก็แค่มาขาย ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนี่คือของที่คุณเตรียมมาย่อยเพื่อหาของไปขายใหม่ นะครับ ซึ่งตอนที่หาของขายใหม่เสร็จปุ๊บก็จะไปตั้งแบบอ่า sell หนึ่ง ดี วาย เนี่ยโยนเลย อันนี้ผมทำแล้วผมรู้สึกปลื้มมาก คือผมว่าของมันมีราคาระดับหนึ่งแหละ แต่ว่า มันอาจจะถูกไปแพงไปลังเลไปหมดเลยอ่ะโยนไปคลังหนึ่ง ดี วาย ออกก็ออกไม่ออกก็ช่าง คือหน้าเนี่ยคนทักมาผมขายหมด แน่นอนนะครับอ่าหน้าต่อมาอันนี้คือราคาจะไม่ใช่หนึ่ง ดี วาย ละจะมีต่ำกว่าหนึ่ง ดี วาย สูงสูงกว่าหนึ่ง ดี วาย แล้วก็ไล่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 ผมก็ตั้งจากซ้ายไปขวาไล่ขึ้นไปตามราคาตาม rate ต่างๆเนาะแบบสาม ดี วาย สอง ดี วาย สอง ดี วาย หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ ก็คือจะไม่มีหนึ่ง ดี วาย ในนี้เออแต่ถ้าคุณไม่อยากละเอียดขนาดนั้นก็แล้วก็แล้วแต่คุณนะครับอันนี้เป็นเทคนิคของแต่ละคนละอันนี้ผมเก็บไว้ขายขายทีเดียวนะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการสร้างโฟลเดอร์แยกโฟลเดอร์อ๋ออันนี้คือแยกเกี่ยวกับคัดของขายของใช่ไหมอันนี้คือคลังที่ผมใช้เองพวก charm ที่ผมใช้เองแบบเผื่อจะสับลงเผื่อเล่นตัวใหม่เผื่อเอาของพวกนี้มาใช้เองตอน craft ของเอ่อเผื่อเปลี่ยนตัวเล่นอันนี้คือของที่ไว้เผื่อเปลี่ยนตัวเล่นนะครับอันนี้ผมก็จะมีวางแบบ gem ไว้สำหรับแบบอันนี้บิวไหนว่าจะไม่ได้ละน่าจะเป็นบิวใดบิวหนึ่งที่ผมเคยเล่นนี่แหละ Invoker มั้งคือถ้าผมเล่น Invoker แล้วผมอยากเล่นบิวเดิมอ่ะผมสามารถยกพวกนี้ไปใส่ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นของใช้อื่นๆนะเนี่ยอยู่หน้าแรกป่าวะผมก็ลืมๆละเออเออประมาณนี้ต้องอย่างนี้เอออันนี้ก็ขวดยาเก่าที่ผมใช้ก็ยังเก็บไว้อยู่นะของอื่นๆก็ของไว้อันนี้สี่รูนี่ไม่ได้ว่าเอามาใช้จริงจังก็คือเอามาใช้แบบ test อะว่าสับเปลี่ยนกับตัวเดิมอันนี้แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะนี่ตัวใหม่นะครับก็อันนี้เป็นของใน store แล้วกันก็คือของที่ไม่ได้กะจะขายอ่ะมาอยู่ในนี้ให้หมดซึ่งอนาคตก็อาจจะย้ายอย่างอื่นเพิ่มถ้าเกิดมีคลังเพิ่มมากกว่านี้แต่คงไม่นะผมคิดว่าผมคงไม่ได้เพิ่มคลังอะไรเพิ่มเยอะละถ้าจะเพิ่มคลังก็คือเพิ่มคลัง map ถ้าเกิดเกมเอามาขายคลังพิเศษต่างๆที่เอามาขายเนาะทีนี้พูดถึงคลังพิเศษแล้วคลังพิเศษในเกมตอนนี้มันจะมีคลัง currency เนาะมีคลัง gem คลัง essence essence ต่างๆ essence ต่างๆนะครับแล้วก็จะมาเป็นพวกคลังน้ำยาซึ่งคุณอาจจะไม่ต้องมีแบบผมก็ได้นะไม่ได้จำเป็นนะผมแค่ชอบสะสมนะครับอ่าคลัง unique คลัง delirium อันนี้ไม่เกี่ยวอ่ามีประมาณนี้ทีนี้เอ่อมันจะมีบางช่วงบางตอนที่เราเล่นมันจะมีเทคนิคหนึ่งคือการโยนของไปในที่ที่เราต้องการโดยที่เราไม่ต้องเลือกหน้าเออสมมติว่า delirium อย่างเงี้ยคุณดูนะผมเอาขวดน้ำยาออกมาแล้วเดี๋ยวผมโยนกลับไปจะเห็นว่ามันไม่ขึ้นเนี่ยสามสิบห้าขวดปั๊บไม่ขึ้นหายไปไหนนี่เห็นไหมอ่าอันเนี้ยผมตั้งไว้ให้ไปที่คลังนี้ครับคืออย่างนี้ผมมาออกก่อนนะคือเวลาฟาร์มอ่ะของที่เป็น delirium ทั้งหมดจะมาที่คลังนี้แต่เวลาทำ map อ่ะผมจะมาติ๊กตรงนี้ครับ delirium ตรงนี้หมายความว่าของที่เป็น delirium ทั้งหมดจะเด้งมาคลังนี้นะครับทำไมถึงต้องทำตอนทำ map เพราะตอนทำ map เราระบบมันเป็นอย่างนี้ครับเราไปฟาร์ม map มาตอนระหว่างฟาร์ม map เราไม่ได้คัด map map มันก็อยู่ในตัวอย่างเงี้ยถูกไหมแล้วเรา จะมี map ธรรมดามาด้วยทำไม map นี้อยู่นี่วะ อึ๊บอ่ะ มันก็จะมี map ธรรมดาแบบนี้มาด้วยใช่ไหม มันจะปนๆกันมาแบบนี้มีแท็บลงแท็บเล็ตด้วย ทีเนี้ยถ้าเกิดผมจะมานั่งคัด Delirium มาลงหน้านี้นะแบบธรรมดามาลงหน้านี้นะ มันเสียเวลา ผมก็เลยใช้วิธีตั้งให้หน้าเนี่ยเป็น Delirium แบบนี้ นะครับ คุณดูนะ ตอนนี้มี map เดียวอะจากซ้ายบนสุดนะมี map เดียว แล้วก็ อันนี้คลังเบอร์ห้านะครับ ผมก็จะใส่ map ธรรมดา มันก็จะขึ้นปกติถูกไหมแท็บเล็ตก็จะขึ้นปกติแบบนี้เลย นะครับ แต่ว่าถ้าผมโยน Delirium map ลงไป มันหายไปครับ มันไปอยู่คลัง Delirium ครับ เห็นไหมอันที่สองโผล่ขึ้นมาละ ผมก็จะทำให้มันสะดวกปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วผมก็ไปฟาร์มต่อเลย พอมันครบสองแถวอะประมาณสองแถวสามแถว ผมก็จะมาคัดทีหนึ่ง เวลาคัดมันง่าย เพราะว่าผมก็จะคัดแบบขอแบบที่มี quantity นะ ไม่มี quantity เราก็เตรียมย่อยทิ้ง เตรียม corrupt แล้วก็ไปตั้งขาย ระบบผมก็จะมาอ่ะ corrupt ได้ tier สิบหก ตั้งขาย ยี่สิบห้า เอ็กซ์ สามสิบ เอ็กซ์ ว่าไปได้ อี เอ็กซ์ พี มาตั้งขายเหมือนกัน ได้ธรรมดาถ้า corrupt มาแล้วไม่ได้อะไรเลยอย่างพวกเนี้ย อย่างพวกเนี้ยธรรมดาธรรมดาแบบเนี้ยสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์กว่าผมขาย ผมโยนร้านแล้วเดี๋ยวนี้ ผมเดี๋ยวนี้ผมโยนร้านแล้วนะไม่ได้ไม่ได้มาตั้งขายแบบนี้ละโยนร้านเลย จะมีห้าร้อยหกร้อยเปอร์เซ็นต์จะมาตั้งขายบ้าง แต่ว่าก็เก็บไว้ลงเองด้วยนะพวกนี้ผมก็เก็บไว้ลงเอง นะครับ มันก็จะทำให้คุณสะดวกสบายขึ้นเวลาเล่น ทีเนี้ยมันไม่ได้ทำได้แค่ Delirium อันนี้คือ Delirium ใช่ไหมพอเราฟาร์มเสร็จปุ๊บเราได้ map มา เราดึง map ออกมาแล้วเราไปทำ เราเอา map Delirium ไปทำเราเลยตั้ง Delirium ที่หน้านี้ เพราะว่าเราไม่สามารถคลิกขวาเปิดขวด Delirium จากในในคลังได้เราต้องดึงมาที่ตัวก่อน เวลาทำเสร็จเราจะได้โยนกลับได้ได้ทันที นะครับ เราจะได้ไม่หลงไม่หลงคลังกัน มันก็จะประหยัดเวลาคุณได้นะครับ ผมเก็บคืนก่อน ทีนี้มันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ gem ช่วงที่คุณเปลี่ยน build แก้ build คือคนที่เล่น late game เราไม่ได้สร้างตัวละครใหม่ไม่มีปัญหานี้แน่นอน ปัญหานี้เกิดกับคนที่ gem เต็มคลัง เนี่ย gem เต็มคลังเลย gem ธรรมดา gem skill ที่เลือกมาแล้วเนี่ยเต็มคลังเลย หาไม่เจอ <laughs> ผมมีวิธี ที่ผมทำก็คือ ผมจะเลือกมาหน้าหนึ่งแบบนี้นะครับ ติ๊ก gem แล้วผมโยนลงไปเลยครับ เนี่ยโอเคเดี๋ยวผมกลับมาดูกันอ่ะช่วงนี้อยู่ช่วงเลเวล gem เลเวลห้าเลเวลหกเดี๋ยวผมมาใส่หน้านี้ก่อน ประมาณนี้อ่ะเลเวลเจ็ดเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเอามาใช้ จะได้ไม่ต้องไปเปิดหน้า skill มันช้ากว่า ในความรู้สึกผมนะ ผมก็เก็บแบบนี้ดีกว่าตอนเล่นแรกๆ อันนี้ไว้ end game แต่ระหว่างที่จะไป end game act หนึ่งสองสามสี่นี่แบบโอ้เราเปลี่ยน skill gem กันมันเลยครับ แล้วแบบโยนลงคลังแล้วหาไม่เจอถึงถึงแม้ว่าจะพิมพ์ยังขี้เกียจเลยเอาจริงๆ คือบางทีเราจำรูปได้อ๋อมันต้องเอ่อรูปอันนี้วิ่งวิ่งวิ่งอันนี้วิ่งไล่ไล่ไปวิ่งไปแล้วมันจะวิ่ง โดนโทษวิ่งวิ่งอะไรอะไรวะจากวิ่งช้าลงเยอะๆจะทำให้เร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่วิ่งช้าก็ช้าน้อยกว่าเดิมเออคือพอเราจำรูปได้หรือว่าเนี่ยเป็น magnitude หรืออะไรนะเออนี่เห็นปะเป็น magnify เพิ่ม area เออมันพอจำได้ไงแต่ถ้าเกิดคุณไปดูรูปในครั้งเนี้ยโอ้ไม่ไหววะพิมพ์พิมพ์พิมพ์ magnify อะไรอย่างเงี้ยคือมันมันอาจจะไม่สะดวก ผมสะดวกแบบนี้เผื่อคุณจะสะดวกเหมือนผม ผมก็แค่มาแนะนำให้คุณดูละกันนะครับอ่ะหมดยังอ่ะอีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นเทคนิคเฉพาะตัวอันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะหลายๆคนอาจจะทำแล้วหลายๆคนอาจจะไม่ได้ทำคือเวลาเราขายของอ่ะบางทีผมจะคัดแยกของแบบง่ายๆอ่ะคือพวกนี้ของไม่ได้ดีนะของแบบกลางๆก็ต้นเกมกลางเกมเขาใช้กันอะไรเงี้ยเออแบบเผลอๆต้นมากๆด้วยคือใช้พวกเนี้ยกัน
กลับมาแล้วจ้า
ผมผมจะมาโยนแบบ เจ็ดสิบเก้า Xi สามสิบเก้า Xi สิบเก้า Xi อะไรเงี้ยอันนี้คือช่วงต้นเกมไงสิบเก้า Xi นี่คือแบบก่อนหน้านี้ประมาณสักสามอาทิตย์ผมก็ยังโอเคอยู่แต่เดี๋ยวนี้ผมคงไม่ไหวละผมก็จะแบบโอเคผมว่าเงินเฟ้อมันเยอะมาขึ้นละมันเยอะขึ้นเยอะเลยสิบเก้าผมไม่ขายละผมขายสามสิบเก้า สามสิบเก้า Xi อ่ะสี่สิบ Xi สี่สิบ Xi อดผมถึงจะออกมาเทรดนะอ่ะพอตั้งดันครั้งแรกมาสี่สิบปุ๊บครั้งที่สองดันขึ้นไปเลยอ่ะเจ็ดสิบจะจะแปดสิบจะอะไรก็แล้วแต่คุณเลยนะอันนี้คือแล้วแต่เลยอ่ะไปร้อยอย่างเงี้ยคือมันสะดวกกับการที่เราจะมาร้อยเก้าสิบตอนนี้ Xi ขึ้นไปถึงสามร้อยไม่รู้ตอนนี้ยังสามร้อยหรือเปล่านะแต่เมื่อเช้ามันสามร้อยกว่าๆละสามร้อยหก สามร้อยเจ็ดละ <coughs> เอออาจอาจจะบินไปอีกแล้ววันที่ลงคลิปอาจจะสูงกว่านี้อีกนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันไปว่าจะไปถึงไหนแต่ว่าตอนนี้ก็อ่ะผมก็ตั้งคลังแบบนี้แล้วถ้ามันขายไม่ออกผมก็จะมารื้อพวกนี้ทิ้งเพราะว่าอันนี้คือราคาที่เรายอมรับได้ว่าเราจะออกมาเทรดให้คนที่ซื้อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาทั้งเราและเขานะครับคือถ้าเกิดคุณตั้งสิบ Xi แต่ว่าคนทักมาคุณไม่ขายอ่ะอย่าตั้งดีกว่าเอออย่าตั้งดีกว่าตลาดจะเสียตลาดเสียด้วยเสียเวลาด้วยนะครับก็ตั้งในราคาที่คุณพร้อมจะขายแหละแล้วถ้ามันขายไม่ได้อ่ะคุณก็คัดพวกนี้ไปทิ้งเลยครับจะโยนร้านจะอะไรก็ได้ไปผสมก็ได้เนี่ยอ่ะผมจะไปอ้าวคอรับหมดแล้ววะถ้าคอรับก็ต้องโยนร้านเนี่ยคือคือในเมื่อมันขายไม่ออกผมก็ยินดีที่ผมจะไปย่อยแบบไม่ต้องซีเรียสกับมันมีพอสามเม็ดไหมมีแค่สองเม็ดเหรอเม็ดเม็ดคอรับมันทำไม่ได้ดิอ้าวจะย่อยโชว์ไม่ได้ย่อยเฉย เอออ่ะ ก็ประมาณเออเนี่ยสร้อยก็ได้ คือพวกเนี้ยคือในเมื่อมันขายไม่ออกเราก็ จัดการมันซะ อย่าปล่อยให้มันรก นะครับ ประมาณนี้ละกัน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยอ๋อลืมอีกเรื่องหนึ่ง ตรงช่องแท็บขวามือเนี่ยครับ คือเราคลิกขวาที่ แท็บบนนะครับ เพื่อ edit ถ้าเราคลิกขวาที่แท็บด้านขวาเนี่ย มันจะเป็นการเด้งไปหน้าสุด อย่างเงี้ยตอนผมอยู่แท็บที่ สี่สิบ Exile O ตรงนี้นะครับเอาแท็บตัว T และตัว T ตัว T ชัดดี ตัว T นะ แล้วผมกดคลิกขวา มันจะเด้งไปหน้าสุด มันจะเด้งไปหน้าสุด อันเนี้ย บางคน มันก็ใช้จัดคลังได้นะครับ เออ สมมุติว่าแบบ คุณให้ลำดับจากคลังล่างสุดอ่ะ คุณก็กดไล่ไปเลย ล่างสุดขึ้นก่อน แล้วก็ตามด้วยคลังอะไร คุณก็เลือกไปเรื่อยๆ จากจากล่างขึ้นบน มันก็เป็นการจัดคลังที่ง่าย ไม่ต้องมานั่งลากแถบข้างบนไปมาให้มันแบบปวดหัว เออ มันมี มันจะลากก็ได้ จะกดคลิกขวาตรงแถบด้านข้างก็ได้นะครับ แต่ถ้าคลิกขวาข้างบนก็จะเป็นการ edit เฉพาะคลังแบบนี้นะครับ ใครยังไม่ทราบว่าสามารถตั้งราคาทางหน้าได้นะครับ อันนี้บอกไว้เลยแล้วกันนะ เผื่อยังไม่ทราบสำหรับคลังพรีเมียมนะครับ คุณสามารถคลิกขวานะครับ แล้วก็ตั้งราคาทางคลังแบบนี้ได้เลยเนาะ ก็กด public นะครับ แล้วก็ set exact price หรือว่าอะไรอ่าหรือว่า negotiate ก็ได้นะครับ สองอันล่างเนี่ยได้หมด อันกลางหมายความว่า negotiate price หมายถึงว่าราคาที่คุณสามารถต่อรองได้ คือภาคสองผมไม่ค่อยเห็นมีคนตั้งกันนะนะ ผมเห็นแต่ภาคหนึ่งกัน negotiate อ่ะ เออ ส่วนมากจะเป็น exact price หมดเลยนะครับ ก็แล้วแต่คุณตั้งแล้วกัน หรือว่าถ้าอันล่างสุดหมายความว่าราคาไม่ราคานี้ไม่ให้ต่อนะ สองร้อยยี่สิบ ก็ สองร้อยยี่สิบ ไม่ให้ต่อแล้วเนาะ ตามตัวอย่างนี้ นะครับ หรือว่าอันบนสุดก็คือทุกอันมีราคาของตัวเอง จะเป็นตัวอย่างก็คือหน้านี้ หน้านี้ set อันเนี้ย each item individual price ก็คือ ไอเทมทุกชิ้นมีราคาเป็นของตัวเอง เนี่ย อย่างเนี้ย ห้า ดี วาย สิบห้า ดี วาย ห้า ดี วาย สาม ดี วาย สอง ดี วาย สาม ดี วาย สาม ดี วาย สิบห้า ดี วาย ยี่สิบห้า ดี วาย สิบสอง ดี วาย อะไรแบบเนี้ย คือก็ตั้งประมาณนี้ นะครับ คิดว่าน่าจะครบถ้วนแหละ คิดว่าน่าจะครบถ้วนเกี่ยวกับเรื่องคลังทั้งหมด แล้วก็ใช้เวลากันถึง สิบเจ็ด นาที ก็คิดว่าน่าจะยาวพอแล้วนะครับสำหรับเรื่องคลังเป็นเรื่องเล็กๆที่หลายๆคนทราบหรือไม่ทราบหรือลืมไปแล้วว่าทำแบบนั้นได้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ยังไงขอตัวไปพักผ่อนต่อละ ไม่ไหวละ ง่วงต่อ เจ็บคอ อ่า ฝันดีทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไกติดตามป่าไว้ด้วยนะครับ